นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ สี่สิบสอง ยี่สิบสองนาฬิกา สายลมพัดเอื่อย พาบรรยากาศหอมหวนหวานละมุนให้แก่หนุ่มสาว โซล่าดื่มนมสดในแก้ว ยืนมองท้องฟ้าอยู่ที่ริมระเบียงด้านหน้าด้วยชุดนอนกระโปรง ไอพาดผ้าขนหนูที่คอหลังอาบน้ำเสร็จ สวมเสื้อกล้ามกางเกงเล เดินมาจับระเบียงข้างเธอ ดาวสวย นอนดูดาวกันไหมคะ โซล่าเอียงหน้ามองเขา ตากน้ำค้างเนี่ยนะ ไม่เอาด้วยหรอก กินยาหรือยัง ขมจะตาย โซล่าทำหน้าสะอิดสะเอียน หวานก็มีจะชิมไหมล่ะ ไอเอื้อมมือกอดเอว ขยับเข้าไปหาเธอทีละนิด โซล่าอมยิ้มเบี่ยงหน้าหลบ เมื่อเขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ เปลี่ยนไปหอมแก้มฟอดใหญ่ เธอฉีกยิ้มกว้างจับมือเขาที่กอดตัวเองเงยหน้ามองท้องฟ้า คุณไอซ์ ถ้าวันหนึ่งคุณเกลียดฉันขึ้นมา ฉันคงเสียใจแน่เลย แต่ฉันจะพยายามเก็บความสุขให้ได้มากที่สุด โซล่ายิ้มกรุ้มกริ่ม ไม่มีวันที่ฉันจะเกลียดเธอ และต่อจากนี้ไปต่างหากที่เธอต้องอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่ายามแก่ ยามเจ็บ ฉันและเธอจะจับมือไปด้วยกัน เราจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ มีลูกสองสามคนให้คุณย่าอุ้ม เธออยากได้อะไรฉันจะให้เธอหมดเลย ฉันจะดูแลเธอกับแม่เธอให้สุขสบาย พูดจาแปลกๆ ก้ำกึ่งนะเนี่ยคุณไอซ์ โซล่าหลีตามองจ้องเขาที่ยิ้มกรุ้มกริ่ม คลายมือออกจากเธอ ถ้าเธอไม่ปฏิเสธ แต่งงานกับฉันนะ ไอซ์จับมือเธอทั้งสองข้าง นาบไว้ที่หน้าอกตนเองเบาๆ สายตามองสบกันอย่างลึกซึ้ง คุณ โซล่านิ่งค้างด้วยความอึ้ง และยิ่งค้างอยู่กับที่อย่างนั้น เมื่อเขาล้วงตลับสีแดงออกมาจากกระเป๋ากางเกงช้าๆ ด้วยรอยยิ้ม ก่อนนั่งลงชันเข่าจับมือโซล่า เปิดตลับออก เห็นแหวนเพชรเม็ดงามแวววาว ทำโซล่าเบิกตาโตตกใจมากกว่าเดิม แต่งงานกับผมนะ น้ำเสียงจริงจังเอ่ยขึ้น คุณไอซ์ โซล่าอึ้งค้าง ก่อนตั้งสติสะบัดหน้าไปมา ชักมือกลับยกมือตบหน้าตัวเอง และตบทั้งตัวให้รู้สึกตัว ตาย ตายแล้ว ฉันฝันแน่เลย ตื่น ตื่นสิตื่น จะบ้าตาย โซล่ากระวนกระวายลุกลน ไอซ์ลุกขึ้นจับมือซ้ายเธอไว้ ฉันถือว่าเธอรับปากแล้ว ไอซ์ยิ้มกริ่ม หยิบแหวนมาสวมที่นิ้วนางของโซล่า เห็นไหม นี่คือเรื่องจริง คุณไอซ์ โซล่ามองแหวนที่นิ้ว ก่อนมองหน้าเขาที่ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เธอฉีกยิ้มก่อนหลับตาพริ้ม ริมฝีปากของชายหนุ่ม แตะลงที่หน้าผากอย่างอ่อนโยนและละมุน ก่อนเลื่อนมือจับแก้มใสเธอช้าๆด้วยรอยยิ้ม โซล่าลืมตาขึ้นจับมือเขาลดลงด้วยรอยยิ้ม ใบหน้าเขาค่อยๆลดมาระดับเดียวกับหน้าเธอ ลมหายใจสื่อถึงกัน ก่อนที่ปากของเขาจะเลื่อนมาถึงปากของเธอ โซล่า ไอซ์ร้องเสียงหลง เมื่อร่างบางล้มลงหมดสติอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำเขาต้องนวดขมับหลายสิบรอบ แล้วอุ้มเธอไปนอนบนเตียงอย่างจำใจ เช้าวันใหม่ โซล่าบิดขี้เกียจออกจากห้องน้ำ เมื่อสวมชุดเสร็จก็ยืนมองแหวนที่นิ้วด้วยรอยยิ้ม ก่อนเดินลงบันไดสวมรองเท้า วิ่งออกจากบ้านไปที่ไร่ทันที ระวิกับเคลียร์เดินคุยกันอยู่ที่กลางไร่ มองผลองุ่นอย่างชื่นชมก่อนหันมาเจอโซล่า อรุณสวัสดิ์ค่ะสาวๆ โซล่าทักทายด้วยรอยยิ้ม เช่นกันค่ะ เคลียร์ยิ้มรับ คุณโซล่า ช่วยสอนเราสองคนทำงานที่ไร่หน่อยสิคะ ระวิฉีกยิ้มบอก ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มจากคลัดองุ่นเกรดเอ โซล่าดีดนิ้ว หันไปหยิบกรรไกรสามอันที่คนงานยื่นให้ มาส่งต่อให้สองสาว แล้วเดินไปแปลงอื่นที่มีองุ่นหลายขนาด องุ่นสีเขียวกับสีม่วงมันต่างกันยังไงคะ ระวิถามขึ้น พร้อมเดินไปอยู่ข้างโซล่าที่เดินตรงกลาง นอกจากต่างสายพันธุ์แล้ว เนื้อสีม่วงจะหวานอร่อยกว่า แปรรูปอะไรได้มากกว่า จริงๆไปถามเจ้าของไร่ดีกว่าค่ะ อันนี้ไม่รู้ แฮ่ๆ เก่งเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนพวงไม่ใหญ่ขนาดนี้ เคลียร์มองดูองุ่นตามต้น ได้ปุ๋ยดี ดูแลดี เอาใจใส่ ธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญ โซล่ายิ้มกว้าง พาทั้งสองมาหยุดที่เกือบท้ายไร่ มององุ่นพวงใหญ่ แต่จะให้ดี ต้องมีความรักของคุณไอซ์กับคุณโซล่าด้วย ระวิแซว มองโซล่าชะงักค้าง ทำเคลียร์หัวเราะขบขันสมทบ สงสัยจะจริงค่ะ เคลียร์พูด คุณวิ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ โซล่าลูบแก้มแก้เขิน เคลียร์ฉีกยิ้มชี้มือไปทางนิ้วนางของโซล่าให้ระวิดู โซล่ารีบลดมือลงยิ้มแห้งๆ คุณไอซ์ขอคุณแต่งงานแล้วใช่ไหมคะ เคลียร์ฉีกยิ้มมองหน้าโซล่าที่พยักหน้าตอบ ว้าว อย่างนี้ต้องมีงานเร็วๆนี้แน่เลย วิขอเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะ ระวิจับมือโซล่าด้วยรอยยิ้มดีใจ ได้เลยค่ะ เชิญคุณเคลียร์ด้วยนะคะ โซล่ายิ้มแก้มปริมองหน้าทั้งสอง ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะ โซล่าพยักหน้ารับอย่างชอบใจ ระวิหันมายิ้มให้กับเคลียร์อย่างยินดี ให้กับเทค ให้กับว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ อะแอม ทำอะไรกันอยู่ครับ โอ๊คทักทายสาวๆ พร้อมถือถาดไวน์ของไร่ เดินเข้ามาขัดจังหวะสาวๆที่กำลังร่วมยินดี ไอซ์เดินตามหลังมาหยุดข้างเคลียร์ ที่หันมายิ้มแย้มให้หนุ่มทั้งสอง โซล่าเหล่มองขวดไวน์และแก้วห้าแก้ววางอยู่บนถาด แล้วรีบยกมือขึ้นอุดจมูกทันที เมื่อโอ๊คกำลังจะเปิดฝาจุกออก ไอซ์ตาลุกวาว รีบเอื้อมเทค ไอซ์ตาลุกวาว รีบอ้อมมายืนข้างโซล่า แล้วมองหน้าเธอช้าๆ ระวิหันมองตามอย่างงุนงง กับท่าทีของว่าที่บ่าวสาว เปิดไวน์ยินดีเรื่องอะไรคะ เคลียร์ถามอย่างแปลกใจ เจ้าไอซ์จะสละโสดลงจากคานทอง โอ๊กฉีกยิ้ม รินไวน์ใส่แก้วอย่างช่ำชอง ด้วยมือเดียว ไอซ์มองโซล่าที่หายใจทางปาก เอามือไขว้หลัง ขมวดคิ้วซ่อนบางอย่าง ทำดีใจไป ถ้าคุณโอ๊คสละโสดจะเลี้ยงอะไรคะ ลวิแซว คนถือขวดไวน์ที่ชะงักยิ้มกริ่ม โต๊ะจีนสามวันสามคืนเลยครับ ไอซ์ตอบแทน สร้างความขบขัน ก่อนยกมือรินน้ำองุ่นมาเทลงใส่แก้วตัดหน้า โอ๊คเหล่มองโซล่าด้วยรอยยิ้ม มองโซ